ไม่ดูคือพลาด อัปเดตล่าสุดโปรแกรมเดือดศึก ONE 167 ร่วมลุ้นผลงานทัพนักสู้ไทย ขึ้นโชว์ฝีมือระดับโลกณสังเวียน อิมแพ็ค อารีนาวันเสาร์ที่ 8 มิถุนายนนี้ เหลือเวลาเพียงไม่กี่อึดใจ สาวก ONE เตรียมลุ้นระทึกไปกับการต่อสู้สุดยิ่งใหญ่แห่งปี ที่พร้อมขนนักกีฬาชั้นนำระดับโลก มาประชันฝีมือกันที่ Impact Arena เมืองทองธานี โดยมีไฟท์รีแมตช์ที่มีเข็มขัดแชมป์โลกเป็นเดิมพันให้ร่วมลุ้น พร้อมด้วยการต่อสู้อีกหลายชนิดกติกาที่ห้ามพลาดในศึก ONE 167 ที่จะถ่ายทอดสดในช่วง prime time อเมริกา ซึ่งตรงกับเช้าเวลา 7 นาฬิกาของวันเสาร์ที่ 8 มิถุนายนนี้ คู่เอกนำรายการ ตะวันฉาย PK แสนชัย แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท 145-155 ปอนด์กลับมาป้องกันเข็มขัดครั้งที่ 3 เผชิญหน้ากับผู้ท้าชิง อันดับ 3 ของ ranking โจณัฐวุฒิคู่ปรับเก่าที่เคยบู๊กันมาในกติกาคิกบ็อกซิ่งเมื่อเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมา การเจอกันในภาคแรกของทั้งคู่เกิดขึ้นในศึก ONE Fight Night 15 ผลปรากฏว่าตะวันฉายเดินหน้าเปิดเกมแลกอาวุธกับโจ ที่รับบทมวยแทนซุปเปอร์บอลซุปเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์ได้อย่างสนุกสูสี ก่อนสุดท้ายจะเป็นตะวันฉายที่ชนะด้วยคะแนนเอกฉันท์น่าสนใจว่าการกลับมาวัดฝีมือกันอีกครั้งในรูปแบบมวยไทย บทสรุปจะเป็นอย่างไร ขณะที่คู่รองดิไอรอนแมนรถถังจิตเมืองนนท์ราชันมวยไทยรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์จะสลับมาโชว์ฝีมือวัดกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งดวลกับเดนิสพูริสจอมดีเดือดจากบอสเนียแคนาดา ที่ได้โอกาสกลับมาสู้กับนักชกขวัญใจชาวไทยอย่างสาสมใจ หลังเรียกร้องการเจอกันมาอย่างนาน รถถังเคยข้ามสายมาสู้ในกติกาคิกบ็อกซิ่งมาแล้ว 2 ไฟท์และเก็บชัยชนะได้ทั้งหมด โดยในไฟท์ล่าสุดในศึก ONE ลุมพินี 34 ต้องพลาดท่าพ่ายแพ้ให้กับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 ในกติกามวยไทยซุปเปอร์ไฟท์รอบนี้เจ้าตัวขอเก็บแต้มชัยในฐานะผู้ชิงอันดับหนึ่งของ ranking รุ่นนี้ในสายคิกบ็อกซิ่ง อีกคู่ที่กองเชียร์ชาวไทยห้ามพลาด เป็นการเจอกันของสุดยอดนักคิกบ็อกซิ่งแถวหน้า ระหว่างสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องตำนานคิกบ็อกซิ่งชาวไทย พบกับมาซาอากิโนอิริซุปเปอร์สตาร์จากญี่ปุ่น ที่จะประเดิมฝีมือในรายการ ONE เป็นครั้งแรก ในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท 145-155 ปอนด์ สิทธิชัยที่ปัจจุบันรั้งตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับ 3 ของ ranking ในรุ่นนี้ พร้อมสกัดทางความดังมาซาอากิเจ้าของดีกรีแชมป์โลก K1 2 รุ่น และ K1 กรังด์ปรีซ์ที่ตั้งใจมาพิสูจน์ฝีมือในระดับโลก ด้วยการโค่นนักชกตัวพ่อชาวไทย เพื่อเป็นการเปิดตัวให้โลกจดจำ ร่วมด้วยสาวแกร่งลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส โนแอลกองซอง อาสาขัดตาทัพรับมือนักสู้สาวจากแดนกาตาล็อก เดนิสซัมโบอันกาหลังจากที่สแตมแฟร์เทคแชมป์โลก ONE การต่อสู้ผสมผสาน MMA รุ่นอะตอมเวท 105-115 ปอนด์ได้ประกาศถอนตัวจากอาการบาดเจ็บ ไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะยังมีเหล่านักกีฬาระดับซุปเปอร์สตาร์จากทั่วโลก ยกขบวนมาโชว์ความเก่งกาจให้ได้รับชมกันเต็มอิ่ม รวมทั้งสิ้น 11 คู่ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิเก็ตเมเจอร์ คู่แรกเริ่มเวลา 7 นาฬิกา รับชมทางโซเชียลมีเดียวัน และทางช่อง 7 HD รับสัญญาณการถ่ายทอดสดเวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ